เตลใส่เค็มอะไรกันอะ ลำบากหาหาก่อน เตลใส่เค็มอะไรนะ ลองเตลดิ finisher ถ้านายเป็นนินจาเตลเมื่อไหร่แล้วก็บอกให้นะ นายโดนฉัน drop แน่ ถ้านินจาเตล drop เมื่อไหร่นายโดนแน่ นายอย่าฟอร์ม drop เด็ดขาด แบ็คขวาผมน่านั่งเป็นเจ้าคันเซโลเลยโบ สุดๆเฮ้ยโบปะห้าสาม futchamp ครับ ผมรู้สึกว่า week นี้แม่งไม่มั่นใจเลยโบ ไอ้โหมดไมคอนครับแม่งกลืนกินวิญญาณผมไป ผมรู้สึกว่าผมแบบไม่กล้ากดสกง skill อะไรงี้เลยว่ะโบ ไม่ไม่เหมือนแบบความแบบความแบบความมั่นใจมันหดหาย โอเค play what you see เล่นแบบ basic football touch and pass and run แล้วก็แบบ trigger run ให้น้อยลงไม่ใช่ trigger run นะลง extra pass ให้น้อยลงหน่อย น่าจะได้อยู่หรอมั้ง แล้วก็กดสามเหลี่ยมให้น้อยลง น่าจะ W ขึ้น เพราะเราชอบเสียบอลจากสามเหลี่ยม กสิยะคางแตกแล้ว โอเคเตล Let's go โบประเดิมได้ดีไหมจี เล่นแบบ basic football ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะโบ Touch and pass and run Touch and pass and run ไหมจีโอเค เตลนับสองโบ เอ็ม ที สิบ ไหมจี เอ็ม ที สิบ ผมเจอกับชอเฟลิกด้วยโบปเป้เสกสกอร์ Play what you see โอ้ยปเป้ยิงออกอีก โอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงวะ เอาใหม่ผมคุมหลังพวดตอนนี้ เตล โอเค เลิกกดสามเหลี่ยมก่อนตอนนี้ ส่ง X แล้วกันเพื่อน X ก็พอแล้ว เตล แพทริกจากเตลไมจีโอเค โอเค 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 This guy มี something ส่ง X ส่ง X พอ ส่ง X พอไม่ต้องส่ง ไม่ต้องส่งสามเหลี่ยมมันไม่ผ่าน มันมัน nerf แล้ว เล่นเกมรับไม่ต้องกดสี่เหลี่ยมพวด บอกตัวเองเอาไว้ โอเคเฮียเขายิง low shot โคตรเดือดไมจี ผมเสียบอลเพราะสามเหลี่ยมอีกแล้วโบ สามเท่าแล้วโบ กองหลังผมไม่มีตอนนี้ ผมพวดชิบหายไปว่าแล้ว อืม โตเตลสี่เมตรจากเตลไหมจี ว้าว โอเคห้าลูกเตลไหมจี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าบังคับเซนเตอร์แบ็กโพดพลาดก็พอ ผมว่า มันไม่ใช่โปรหรอกแต่ทำไม ไม่ฟันเดอร์ซาพุ่งอย่างนั้นวะโบ ผมโดนง่ายมากเลยโบผมโดนแบบมิกกี้เมาส์สัสๆอ่ะ ทำไมมันวืดไปมันอย่างนั้นวะโบ หรือมัน patch แล้วมี patch อะไรใหม่ที่ผมไม่รู้ไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมมันแปลกๆจังวะโบ gameplay มันแปลกๆจังวะวันเนี้ย เนี่ย ซี บี ตัวอย่างมันแปลกๆครับโบโอ้โหเบอร์ วีคที่แล้วยังเล่นตัวนี้อยู่เลยโบไปแล้ววะ จบแล้วอ่ะโบอ๋อหรือไม่ก็ผมก็กดสี่เหลี่ยมไม่แรงพอมั้งแบบกลับไปกดเบาๆอีกแล้วอ่ะต้องกดแรงๆแบบย้ำลงไปอ่ะ ต้องกดแรงๆโบสี่เหลี่ยมอ่ะ กดเบาๆไม่ได้นะข้างเนี้ย กูจะมาแตะๆรอเชิงไม่ได้โบ ไม่แอนิเมชั่นไม่ออก กดเข้าไปโบ เพิก หนึ่งนัดห้าประตูสามแอสซิสต์ <laughs> ผมยิงไปเก้าลูกเตลเตลยิงไปห้าแอสซิสต์ไปสามไอจี <laughs> เตลบอก ผมดีพอจะลงตัวจริงไหม นัดได้ไปต่อเตล ผมควรจะถ้าบอลถึงเตลผมควรจะเลือกส่งแล้วผมจะควรจะยิง โดน โอ้ยผมโดนอย่างนี้อีกแล้วผมก็ผมดักกันนะไมจี คิดว่าวีคนี้ไม่น่าไม่น่าจะเป็น good performance เท่าไหร่ โอเค เอ็ม ไนน์ อ๋อ ช้าไปละ โอ้โห เตล let's go โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เล่นช้าๆ เตล ต้องยิงแล้ว เตล แดม โอ้ยปะเป้ Here we go บอ เมื่อกี้ก็ตั้งเป้าแล้วว่าจะยิงด้วยเตลอ่ะสุดท้ายพอเจลเตลเตลจับบอลได้ก็ ส่งอยู่ดี โอ้โหวัลพาส Let's go เตล Let's go my เตล Let's go Let's go my เตล Here we go boy ปะเป้ Let's go my G เตลเก่งไหมโบผมว่าเก่งนะ ผมว่าโอเคนะโบเตลอ่ะ จะไม่ greedy ตอนหนึ่งศูนย์นะต้อง greedy ตอนที่แบบว่าเกมขาดละ <laughs> เกรียนวะ ถ้าหากว่า greedy ทุกลูกไม่ไม่ greedy ตอนที่รู้สึกว่ากูชนะละกู greedy โอ้โหเต็มเต็มไอ้เหี้ย โง่วะ โล่งๆยิงไม่เข้าไอ้เหี้ย นี่ไงเห็นเขาทำแล้วอยากทำบ้าง เป็นไงล่ะโดนไปซะมึง อยากจะนำเขาเป็นไงล่ะ ให้ผมก็ไม่ได้อะไรเหี้ย สองจังหวะละแต่ความจริงเมื่อกี้ผมไม่ผมไม่ได้จะให้มาเล่นนะผมจะให้ซีดาน โอเค โกบอ โดนอยู่ดิเอ้ยเฮ้ย อ๋อ บอลแถวสองพลาดไอ้เหี้ยเคลียร์ออกมาแล้วโดนอยู่ดีอ่ะ เอ้าผมจะให้ตัวนู้นน่ะ โอ้เตลแดม มันถนัดเท้าอะไรวะเนี่ยไอเตลเนี่ย โอ้โห Come on man อ่า come on man อ่าเฮ้ยให้ตัวกลางดิโดนแล้ว โถ่เอ้ยผมจะให้ ซี เอ เอ็ม แม่งไปให้ ซี ดี เอ็ม อีกตัวหนึ่ง ป่วย มึงมีโกที่เก่งอะเดเฮียกู ยอมเลยอะยอมเลยโบเฮียกดฟิเนตด้วยเมื่อกี้ โอเค มึงกดอะไรวะมันถึงแบบทำอย่างนั้นได้อะแบบแซะจากข้างหลังแบบ โอ พี โอ พี อะ กดอะไรกันวะสี่เหลี่ยมใช่ไหม โอ พี เหลือเกินไอ้เหี้ย เหมือนเดิม เหมือนเดิมผลักกูด้วย วนกลับมา เอ็มบัปเป้ ไม่มีใครแล้ว ลงกลับมา ส่งไป ไปเวล่าเพิก กดสามเหลี่ยมปุ๊บคือเสียบอล ลิโอ สวยกองเต้ เอ็มบัปเป้ ขึ้นกลับมา โล่งๆโอ้โหติดเวล่า โอ้ my god ขาหลุดไปแล้ว ข้างหลังมีใครไหมไม่รู้เหมือนกันว่ามีใคร ผมไม่รู้ซ้ำว่าตอนนี้นักเตะผมยืนแผลอะไรไหมจีผมมือไปโดนอะไรก็ไม่รู้บอ ผมไม่รู้ซ้ำว่าตอนนี้แต่ผมยืนแผนอะไรอยู่ไหมจี pressing pressing ผมจะกลับไปแผนเดิมทำได้ไงไมจีผมจะกลับแผนเดิมทำยังไงได้บ้างผมต้องกดสตาร์ทใช่ไหมผมจะกลับไปเล่นแผนเดิมไมจีตอนนี้ผมไปโดน pressing โบโบ Deep lying build build up ที่ดูดิโบต้องมานั่งปรับแผนใหม่เพราะว่าเกมมันมีปุ่มส้นตีนเลยก็ไม่รู้โบที่ไม่สามารถกลับไปเป็นแผนเดิมได้ ดูวิดีโอเกมไหมจีดูวิดีโอเกม เพียงแค่คุณกดปุ่มอะไรไม่รู้มั่วๆมันทำให้แผนเดิมคุณหายไปได้ไหมจี เพียงแค่คุณกดปุ่มอะไรมั่วๆแผนเดิมคุณก็จะหายไปเพียงแค่มือคุณไปโดนอะไรมั่วๆอย่างหนึ่งคุณไม่สามารถกลับไปเป็นแผนเดิมได้ W โบ W เมนู W option ไหมจี ฟาวไหมอะคือจังหวะที่วารานกับมาราโดน่าคือมีฟาวมีเฟอร์ไหมโบ คือมีฮาคิตลอดเลยแบบว่าอะไรนะแต่กูต้องเซต้องอะไรของมันนักหนาไม่รู้โบ ผมไม่สามารถแบบ ส่งบอลดีๆได้อะ ซ้าย ไม่ต้องมีฮาคิเออไม่แล้วไม่ฟาวแล้วคือยังไงคือบาลานไม่ได้แตะบอลด้วยซ้ำอ่ะ ถามจริงเหรอวะเฮียมุมอย่างนั้นมันเข้าเหรอวะ ทำอะไรอยู่วะมันเข้าได้ยังไงวะโบ คือมุมอย่างนั้นมันเข้าได้ยังไงวะ แล้วทำไมถึงไม่ส่งอ้อมหลังวะแค่เวลากดสามเหลี่ยมอะมึงส่งอ้อมหลังดิอย่าไปส่งดักหน้าเขาดิ ทำไมไม่ส่งให้ลอเรนเจมอ่ะไอ้เชี่ยทำไมต้องส่งให้เคนนะวะโบโอ้ fuck up ไอ้เหี้ย เจอเกมเพจอีกแล้วเจอเกมเพจอีกแล้วปะเนี่ย มือผมไปโดนอะไรก็ไม่รู้โบโบ ทำไมจังหวะเมื่อกี้ไม่ส่งให้เจมวะมันต้องให้แฮร์รี่เคนตัวที่ล้ำหน้าอยู่เดี๋ยววะไอ้เหี้ยเอ้ย อืม fuck ดูดบอลมาบอลมาบอลมา คือไม่วิ่งลงมาวะมึงวิ่งลงมาดิมาหน้าอย่ายืนอย่า stand still ตรงนั้นดิวะ เฮ้ย คือแผนผมเป็นอะไรไม่รู้ตอนนี้ ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะเหี้ยคือเหี้ยอะไรวะโบ คือวาลาไม่เข้ามา spear ใส่มาราโดน่าผมแบบยับเลยอ่ะมาจากไหนไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยคือแบบอะไรของมึงวะมันคืออะไรวะเนี่ยโบไอ้เหี้ยไม่วิ่งมาขย้ำเลยอ่ะโอ้ my god โชคดีที่สุดในโลกเลยเหี้ยโอ้โหแล้วแผนผมก็เปลี่ยนมาแล้วหน้าไปยืนอะไรก็ไม่รู้แล้วโบกลายเป็นแผนอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ไมจีผมกดสตาร์ไม่ได้ด้วยโบคือมันกลายเป็นแผนอะไรไม่รู้แล้วว่ามือผมไปโดน D-pad เละเทะหมดแล้วโบตอนนี้คือแบบมาโลน่าไปยืนข้างๆออกกลายเป็น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง อยู่ตอนนี้โอเคโบ whatever ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโบเขาแต่เลยไอ้เหี้ยผมกดสตาร์ไปครบแล้วด้วยไมจีเออโดนโบเหี้ยเฮ้ยโบเหี้ยเอ้ยเซ็งว่ะไปเขย่าจอยแล้วมันโดน D-pad แล้วแบบผมใช้ไม่เป็นอ่ะเหี้ยผม skill issue โบผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแท็กติกมันเปลี่ยนยังไงอ่ะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำอย่างนี้ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้มันจีมันทำแบบเดิมที่แบบว่าเป็น ultra attack ultra defense อย่างนั้นก็ง่ายพอแล้วโบผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำอย่างนี้ทำไมให้มีขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยเหี้ย
Polathekids, the game changer. In the digital world, he's the danger. Blue like Chelsea, fierce and true. Streaming the game, making magic for you.